สวัสดีฮะตอนเรามาครับอีกรอบหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปสอนลง mod Too Many Item ที่ผมเคยเปิดให้ดูนะคะ ที่ก็คือ mod นี้สามารถเสกไอเทมได้ตามใจชอบเลยนะฮะ จะทำอะไรก็ได้นะฮะ อันนี้คือรายการพวก mod กับ Texture Pack ของผมที่โหลดมาทั้งหมดนะฮะ และนี่ก็ตัว Minecraft ผมนะฮะ แต่ผมไม่รู้นะฮะทำไมมันเป็นรูปนั้นนะฮะ ตอนนี้ก็ยังเป็น หนึ่งจุดสามจุดสอง อยู่นะฮะ ก็เวอร์ชันใหม่นะฮะ แต่ว่า หนึ่งจุดสี่ ใหม่กว่านะฮะ แต่ช่างเหอะฮะ ก็ขั้นแรกนะฮะ พิมพ์ตรงตอนแรกนะฮะ ท่านต้องเข้าไปที่ตรงปุ่มนี้นะฮะ ตรงนี้นะฮะ ปุ่มนี้ แล้วก็นี่ แล้วก็จากนั้นก็เปอร์เซ็นต์ app data เปอร์เซ็นต์ ก็คือเขียนว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ A P P D A T A ย้ำนะฮะ เปอร์เซ็นต์ A P P D A T A แล้วก็เปอร์เซ็นต์ปิดท้ายนะฮะ แล้วก็ แล้วก็จะเห็นไฟล์ที่เขียนตรงนี้ว่า roaming ก็กดเข้าไปนะฮะ เต็มๆเลยฮะ แล้วก็เข้าไปที่ dot minecraft แล้วก็เข้าไปที่ เอ้ยเดี๋ยว dot minecraft คืออันนี้นะฮะ ที่มันเขียนว่า dot แล้วก็เขียนว่า minecraft แต่ก็เข้าไปที่ไฟล์ที่เขียนว่า bin นะฮะ แล้วก็คลิกที่ตรงนี้นะ คลิกซ้ายก่อนนะฮะ แล้วคลิกซ้ายรอบเดียวนะฮะ ก็กดคลิกขวา แล้วก็ open with WinRAR ก็คือ WinRAR เนี่ย ท่านต้องไปโหลดมาก่อนนะฮะ ไม่ ไม่งั้นมันจะไม่มี WinRAR ให้ท่านนะฮะ ท่านต้องไปโหลดมาก่อนนะฮะ ก็ install ซะนะฮะ จะได้มีปุ๊บ กด open with WinRAR ก็จะขึ้นหน้าอย่างนี้นะฮะ แล้วก็จากนั้นท่านก็เปิดไฟล์ toomanyitem ของท่านนะฮะ ที่โหลดมานะฮะ แล้วก็กดปุ๊บปุ๊บละ คืออย่างนี้นะคะ กด กดอันนี้ก่อนนะคะ แล้วก็กด shift กด shift ค้างแล้วก็กดอันนี้ปุ๊บ มันจะได้ทุกอันนะ แล้วท่านก็ลากเข้ามาว้าตุบ แล้วก็มันจะขึ้นนี้ก็ท่านก็กดโอเคปุ๊บ แล้วก็กดปิดตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ meta คุณจะเห็นโฟลเดอร์หนึ่งนะคะ ที่มันเขียนอย่างนี้นะคะ meta เป็นตัวใหญ่นะฮะ meta แล้วก็ขีดแล้วก็ nif อะไรเงี้ยฮะ กดแล้วก็ delete ไปซะนะฮะ เพราะว่าไอ้ไฟล์มันเป็นไฟล์ทำให้ mod ของเราไม่ได้ผลนะฮะ เออ แล้วท่านก็ปิด แล้วท่านก็เข้ามาครับท่าน โอเค แล้วก็เข้าโลกเรานะฮะ ดูนะฮะ ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ นี่นะฮะ เห็นไหม ก็คือพอกด E ปุ๊บของบางคนก็จะมีเลย แต่ว่าของบางคนก็ต้องกด กดปุ่ม O O นะคะ กดปุ่ม O ก่อน พอกด E ปุ๊บแล้วก็กดปุ่ม O แล้วมันจะขึ้นนะฮะ นี่นะฮะ กดปุ่ม O แล้วกดปุ่ม O อีกครั้งจะเป็นการปิดเปิดอย่างนี้นะฮะ ก็แต่ว่าผมจะเล่นแบบปิดนะคะ เพราะว่าผมจะสอนท่านผู้ชมแล้วก็ ก็ส่วน ส่วนการดาวน์โหลดนะคะ ก็จะสอนเลยนะคะ ก็ท่านเข้าไปที่อินเทอร์เน็ต เออ นี่แหละเว็บ Skindex ที่ผมบอกตอนเวลาเข้าไปที่ Google แล้วก็เขียนว่า เขียนว่าอะไรดีฮะ อ้าว เข้าสิฮะ Google ฮะ ก็เขียนว่า Minecraft too many item mod อุ้ย หนึ่งจุดสามจุดสอง ดาวน์โหลด อันนี้ฮะ เข้าไปที่เว็บนี้นะฮะ แล้วก็เว็บแรกนะฮะ แล้วมันก็จะมาอยู่หน้านี้นะคะ เป็นเว็บของ เว็บของอะไรวะ เว็บอะไรไม่รู้ฮะ ช่างเถอะ แล้วก็ท่านจะเห็นอย่างนี้นะฮะ ก็ท่านเข้าไปตรงนี้ เออ อันนี้ไม่ใช่นะฮะ อันนี้เป็นปุ่มหลอกมั้งฮะ ท่านกดตรงนี้ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะฮะ แล้วกดตรงนี้ ปุ๊บ ท่านก็จะมาที่หน้านี้นะฮะ จากนั้นท่านก็ เออ อืม นี่นะ กดตรงนี้นะฮะ ปุ๊บ เออ คือตรงนี้จะเป็นตัวบอกวิธีการลงนะคะ ถ้าพูดกับผมไม่เข้าใจท่านก็ไปดูซะ เออ อันนี้คือพาไปเว็บ add file นะคะ เป็นเว็บ เป็นเว็บที่ แล้วกดข้ามนะคะ ต้องกดข้ามนะคะ พอกดข้ามปุ๊บบางเว็บก็ให้พาไป media file แล้วบางเว็บก็ให้พามานี่นะฮะ จากนั้นท่านก็กด save ปุ๊บ แล้วก็กด Open Folder นะฮะ ท่านก็จะได้ too many item มาฮะ เห็นไหมฮะ ท่านก็จะได้ mod too many item มา แต่ว่าเนื่องจากผมมีแล้ว ผมก็ไม่ต้องใช้นะฮะ ก็นี่ก็คือการลง too many item mod ทั้งหมดนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับเบขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ